วันนี้เรามากินก๋วยเตี๋ยวนะครับ จากเจ้าของร้านดังหมูทอดนมโตนั่นเองนะครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เรามาที่ร้านนะฮะเราก็ต้องมาพบกับเจ้าของร้านนะครับ ชื่อน้องแก้ว
ใช่ค่ะ สวัสดีค่ะ มาพบกับแก้วนะคะ เจ้าของร้านข้าวหมูทอดนมโตนะคะ ตอนนี้นะคะแก้วนะคะมาเปิดร้านนะคะโฉมใหม่เลยค่ะ เพื่อนๆดูเลยค่ะ ร้านของแก้วนะคะ ตั้งอยู่นะคะที่ถนนนะคะรามคำแหงนะคะ อยู่ในซอยราชพัฒนานะคะ ตรงข้ามกับราชพัฒนา3นะคะ เพื่อนๆนะคะ ถ้าคิดถึงแก้วนะคะ ก็แวะมาหาแก้วได้เลยนะคะ ที่นี่เลยนะคะ ร้านของเรานะคะที่นี่นะคะจะมีอาหารนะคะ มากมายหลายอย่างเลยนะคะ มีทั้งก๋วยเตี๋ยวเรือนะคะ อาหารตามสั่งนะคะ แล้วก็พวกอาหารอีสานแซ่บๆเลยค่ะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆคิดถึงแก้วนะคะ แวะมาหาแก้วได้เลยนะคะ ของเรานะคะมีที่จอดรถนะคะ จุได้ถึง 20 คันนะคะ แล้วก็บรรจุคนนะคะ เพื่อนๆมาหาแก้วได้เลย ทางร้านเรานะคะ รับคนได้ถึง 100 คนนะคะ ถ้าเพื่อนๆคิดถึงนะคะ แวะมาหาแม่ค้ากันด้วยนะคะ แวะมานะ
สวัสดีครับแฟนๆรายการมิสเตอร์แท็กอร่อยเว้ยเฮ้ยทาง YouTube Channel นะครับ วันนี้นะฮะมิสเตอร์แท็กมาที่รามคำแหง 157 นะครับ ตอนนี้นะเราอยู่ซอยทางเข้าหมู่บ้านร่มเกล้านะฮะฝั่งตรงข้ามกับมิสทีนนั่นเองนะครับ วันนี้เรามากินก๋วยเตี๋ยวนะครับ จากเจ้าของร้านดังหมูทอดนมโตนั่นเองนะครับ นางก็นะครับมาต่อยอดนะครับ พัฒนามาเป็นร้านอาหารตามสั่ง แล้วก็จะมีทั้งก๋วยเตี๋ยว นะฮะรวมไปจนถึงหมูจุ่มอะไรต่างๆนะครับคือที่นี่มีหลากหลายเมนูนะครับใครที่มาทานที่นี่นะฮะก็จะเป็นบรรยากาศเหมือน สวนอาหารนะครับอย่างที่ข้างหลังมิสเตอร์แท็กนะฮะก็จะสวยงามนะครับเราไปคุยกับเจ้าของร้านแล้วเราไปชิมอาหารที่นี่ดูครับว่าจะอร่อยแค่ไหนมาเชิญตามมิสเตอร์แท็กมาเลยครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เรามาที่ร้านนะฮะเราก็ต้องมาพบกับเจ้าของร้านนะครับ
ค่ะ
ชื่อน้องแก้ว
ใช่ค่ะ
สวัสดีอย่างเป็นทางการครับผมนะครับน้องแก้วก็เป็นเจ้าของร้านดังที่ทุกคนรู้จักกันในนาม
สวัสดีค่ะ ค่ะ ร้านข้าวหมูทอดนมโตค่ะ
ร้านหมูทอดนมโตนะฮะที่ยูทูบเบอร์ทั่วกรุง ทั่วประเทศเลยก็ว่าได้นะฮะที่ไปถ่ายที่ร้านนางนะครับซึ่งอาหารที่นั่นก็อร่อยเนาะ
อุ๊ยขอบคุณ ค่ะ
เรียกว่าประสบความสำเร็จ
โอ้ประสบความสำเร็จมากค่ะ
มากด้วยเปิดมากี่ปีแล้วครับเนี่ยตรงนั้น
ที่นู่นรู้สึกจะ4 ปีแล้วค่ะ
4 ปีแล้วทุกวันนี้ก็ยังเปิดอยู่เนาะ
ยังเปิดอยู่ค่ะ
ที่นู่นก็เปิดเวลาปกติตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมง
ก็คือที่นู่นจะเปิดตั้งแต่เวลา8 โมงถึงบ่าย 3ค่ะ
8 โมงเช้าถึงบ่าย 3 โมง
ถึงบ่าย 3 โมง
นะครับเนี่ยผมมาถ่ายรายการนะฮะมิสเตอร์แท็กบอกตรงว่าเกรงมากนะครับเพราะจริงๆมีแต่รายการดังๆนะครับที่เขามาถ่ายกันที่นี่นะนี่ก็มีโอกาสเนาะนางก็ให้โอกาสเราได้มาถ่ายเนาะรายการมิสเตอร์แท็กนะครับ
อืม โอ้ยค่ะ
ที่นี่ก็เป็นโฉมใหม่
ใช่เป็นโฉมใหม่เลยค่ะที่นี่
คือปรับปรุงทำขึ้นมาเป็นสวนอาหารเป็นร้านอาหารเลย
ใช่ ใช่ค่ะจะใหญ่กว่าเดิมจากที่นู่นนะคะที่นี่ก็จะมีอาหารหลากหลายอะค่ะที่นี่ก็คือ
ก็ ครับ
เพื่อนๆสามารถเข้ามาก็จะมีครบทุกอย่างเลยค่ะ
มีครบทุกอย่างเลยมีอะไรบ้างครับผม
ใช่ ใช่ อย่างเช่นนะคะก็คือที่เด่นๆเลยนะคะของที่ร้านก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวเรือ
ก๋วยเตี๋ยวเรือแล้วก็อาหารอีสาน
มีอาหารอีสานด้วย
ใช่ที่นี่ส้มตำแซ่บเหมือนแม่ค้าด้วยค่ะแล้วก็มีอาหารตามสั่งนะคะ
ว้าว มีตามสั่งด้วย
ใช่แล้วก็มีกาแฟสดมีขนมปังค่ะแล้วก็มีขนมไทยด้วยค่ะ
มีทั้งเครื่องดื่มแล้วก็มีขนมครบมาที่เดียวจบ
ใช่ มีทุกอย่างเลย จบเลยค่ะ
แอบเห็นว่าแบบมีหมูจุ่มด้วยมีอะไรที่แบบ
อ๋อใช่ค่ะ ก็มีชาบู มีปลาจุ่มค่ะที่ร้าน
อ๋อเหรอ
ใช่ แต่ว่าชาบูอะค่ะกับปลาจุ่มจะเป็นรอบเย็นนะคะ
พอจะเป็นรอบเย็นที่นี่เปิดได้กี่โมงถึงกี่โมงครับ
ใช่ ค่ะที่นี่จะเปิดตั้งแต่9 โมงเช้านะคะถึง3 ทุ่มเลยค่ะ
อ๋อจนไปจนถึง3 ทุ่มเลยนะครับก็เป็นทั้งมื้อกลางวันมื้อเย็นนะครับหรื่อใครอยากมาดินเนอร์บรรยากาศดีๆที่นี่
ใช่ใช่ค่ะ ใช อืมแม่ค้าต้อนรับเสมอเลยค่ะ
มาได้เลย
อยากคิดถึงเพื่อนๆด้วยอะค่ะ ถ้าเพื่อนๆใช่ก็คือ
ครับผม ปกติแล้วคนที่อยู่ไกลจะติดตามผ่านได้ทางไหนครับเนี่ย
สามารถนะคะดูผ่านเฟซบุ๊กได้เลยอะค่ะของเรานะ
เป็นแฟนเพจเนาะ
ใช่แฟนเพจเฟซบุ๊กได้เลยเป็นแฟนเพจข้าวหมูทอดนมโตค่ะ
ชื่อ
by สารพัดอาหารนี่เลย
นี่ฮะ by RR นะครับก็ตามนี้เลยนะครับ
ค่ะ
search เข้าไปดูเข้าไปให้กำลังใจ่นางได้นะครับ
ค่ะ ใช ค่ะ
หรืออยากแวะมาก็มาที่นี่ที่นี่ที่ไหนครับ
ค่ะที่นี่นะคะก็อยู่ที่รามคำแหงนะคะอยู่ในซอยอะค่ะมิตรทีนนะคะหรือว่าถนนราชพัฒนานะคะร้านนะคะจะอยู่ตรงข้ามกับซอยราชพัฒนาซอย 3อะค่ะ
อืมเข้ามาที่นี่ก็มีที่จอดรถสะดวกสบาย
ใช่ที่จอดรถนะคะจุได้30คันเลยนะคะเพื่อนๆแล้วก็
ถึง 30คัน
ใช่แล้วก็ที่ร้าน
จอดฟรี
จอดฟรีหมดค่ะไม่เสียเงินแล้วก็ที่ร้านนะคะจุคนได้100ถึง200คนเลยค่ะ
ว้าว อืม
ได้เลยเพื่อนๆมานั่งสบายได้เลยเพราะว่าของเรามีหลายโซนเลยค่ะตั้งแต่โซนพัดลมโซนห้องแอร์หรือว่าอยากนั่งกลางสระน้ำก็ได้มีหมดเลย
ก็จะมีริมสระน้ำด้วยนะบรรยากาศคือดีมากๆครับคุณผู้ชมครับ
ใช่ใช่ค่ะ อืม
มีทั้ง indoor outdoor นะฮะแล้วแต่คนจะชื่นชอบแบบสะดวกนั่งแบบไหนเนาะได้หมด
เออ
ที่นี่มีครบที่เดียวเลยในส่วนของอาหาร
ค่ะ
ที่ลูกค้าก็ยังสามารถสั่งผ่านแอปได้ด้วย
ใช่ของเราสามารถสั่งผ่านแอปได้เลยก็มีแอปของ
มีค่าอะไรบ้าง
LINE MAN ค่ะShopee แล้วก็ Foodpanda
Shopee Food Panda
Robinhood แล้วก็ GrabFood ค่ะ
เกือบครบ
ทุกแพลตฟอร์มเลยทุกแพลตฟอร์มสามารถสั่งได้เลยใช่ค่ะ
อ๋อครบเลยนะฮะ search ขึ้นมาคำว่า
ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือค่ะ by สารพัดอาหารค่ะ
by สารพัดอาหารซึ่งที่นี่ก็รวบรวมทั้งอาหารไทยอาหารอีสาน
ใช่ ใช่ค่ะมีหมดเลยใช่
ขนมเครื่องดื่มมีหมด
ใช่ค่ะ
มันเลยเป็น by สารพัด
สารพัดใช่ค่ะเพราะว่ามีอาหารสารพัดทุกอย่างเลยใช่ค่ะ
สารพัดฟู้ดเนาะ อ๋อเป็นชื่อเพจนี้เลยใช่ไหมครับเดี๋ยวเราขึ้นให้อีกทีนึงนะครับก็สามารถ
ใช่ค่ะ
search แล้วก็สั่งไปทานที่บ้านได้นะครับหรือใครที่จะอยากมาเจอแม่ค้านะครับซึ่งนางน่ารักมากเป็นกันเองมากนะครับก็ทักทายได้นะครับมาที่ร้านได้เลยเนาะ
ค่ะ
วันนี้นะครับมิสเตอร์แท็กมาที่นี่ก็อยากจะชิมอาหารอร่อยๆที่ขึ้นชื่อของที่ร้านนะครับเดี๋ยวจะให้น้องแก้วนะครับช่วยแนะนำเมนูนั้นหน่อยนะครับว่ามีอะไรบ้างที่อยากให้มิสเตอร์แท็กชิมนะครับ
ค่ะ
เอาละครับคุณผู้ชม ตอนนี้นะฮะน้องแก้วก็เริ่มลงมือนะฮะ เริ่มจากเมนูส้มตำนะฮะเป็นตำปูปลาร้านั่นเองนะฮะ ก็ นะฮะทางร้านเขาแอบกระซิบมานะฮะว่ามีน้ำนะฮะราดในส้มตำอีกทีหนึ่งนะฮะเป็นสูตรพิเศษของทางร้านเท่านั้นนะฮะ ทุกคนไม่ควรพลาดจริงๆนะฮะต้องลอง นะฮะสำหรับส้มตำปูปลาร้านะฮะ แซ่บๆกันเลยครับ ดูหน้าตาซะก่อนคุณผู้ชมครับไม่ควรพลาดจริงๆฮะมาที่ร้านนี้ต้องสั่งนะครับ มาทีนี้เรามาดูเมนูก๋วยเตี๋ยวเรือนะฮะร้านนี้นะฮะก็จะมีทั้งก๋วยเตี๋ยวเนื้อและก๋วยเตี๋ยวหมูนะฮะซึ่งน้องแก้วก็แจ้งไว้นะฮะว่าจะแยกหม้อกันนะฮะใครที่ทานเนื้อนะฮะหรือใครที่ทานหมูก็ไม่ต้องกังวลนะฮะว่าจะปะปนกันนะฮะแต่ที่สำคัญนะฮะน้ำซุปร้านนี้บอกได้เลยว่าเด็ดจริงนะฮะและก็เหมือนเดิมนะฮะสำหรับน้ำราดนะฮะเขาจะมีสูตรของเขาพิเศษนะฮะตัวนี้นะฮะ อร่อยนะฮะพอราดน้ำซุปลงไปนะฮะก็จะหอมอร่อยกลมกล่อมมากนะครับ แล้วก็มาถึงอีก เมนูนะฮะ2เมนูเลยนะฮะผัดผักบุ้งไฟแดงนั่นเองนะฮะก็เป็นเมนูยอดฮิตนะฮะใครมาที่นี่ต้องสั่งกันเลยนะฮะ นี่นะฮะ น้องแก้วก็ผัดกันร้อนๆตรงนี้เลยนะฮะไปเสิร์ฟกันแบบร้อนๆอร่อยๆนะฮะ ใครที่มาที่ร้านนะฮะต้องสั่งกันเลยนะฮะอีกหนึ่งเมนูนะฮะและทีเด็ดของร้านนี้อีกอย่างหนึ่งนะฮะนั่นก็คือสุกี้แห้งกระทะร้อนนะฮะนี่เป็นอีกเมนูหนึ่งที่มิสเตอร์แท็กนะฮะแนะนำให้เพื่อนๆแฟนๆทุกท่านนะฮะต้องสั่งมากินกันนะฮะและจะรู้ว่าความอร่อยกลมกล่อมนะฮะมันเป็นยังไงนะฮะอูมามิมากบอกเลยครับ
ครับสุกี้ที่นี่นะฮะ น้ำจิ้มเขาผมยกนิ้วให้เลยอร่อยมากนะครับคือมันแซ่บอ่ะ คือมันมีความกลมกล่อมพอดีเลยอ่ะครบรสนะครับแล้วสุกี้ที่เป็นสุกี้แห้งแบบเนี้ย เสน่ห์อย่างหนึ่งของมันคือมันจะหอมกลิ่นกระทะกลิ่นไหม้ของเส้นอ่ะหอมๆอ่ะแล้วมันกลมกล่อมกับน้ำราดนะฮะคือมันพอดีมากนะฮะใครที่มาที่นี่นะฮะขอแนะนำอีกหนึ่งเมนูที่ควรสั่งนั่นคือสุกี้กระทะร้อนครับ โอ้แซ่บหลายนะฮะตรงนี้เป็นตำปูปลาร้า ใครที่มาก็ไม่ควรพลาดสำหรับร้านนี้นะฮะเป็นส้มตำปู มีให้เลือกเยอะ อร่อยมากคุณผู้ชมครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับก็เดินทางนะครับมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะฮะขอบคุณทุกท่านนะฮะที่เข้ามารับชมนะครับแล้วก็ช่วยกดติดตามให้กับรายการ Mr. Tack อร่อยเว้ยเฮ้ยนะฮะสำหรับวันนี้นะฮะก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะฮะขอบคุณทุกคนนะฮะที่ติดตามกันมาโดยตลอดนะครับผมเราจะนะครับ ลากันเพียงเท่านี้นะครับแล้วเดี๋ยวเจอกัน EP หน้านะครับสำหรับ EP นี้ขอบคุณครับสวัสดีครับผม